จะมาพูดถึง โซนใหม่นะที่เพิ่งทำไปเมื่อ ต้นปีที่แล้วเนาะ เอ้ยต้นปีนี้สิปีหกห้าเนาะ ก็ข้างหน้านู้นก็จะเป็นคลอง ผ่านน้ำคลองส่งน้ำนะข้างหน้านู้นไกลๆ ก็เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนเนาะตรงนี้ก็ จะเป็นพื้นที่นาเนาะอันนี้เพิ่งลอกหน้าดินไป ต้นข้าวที่โตก็อาจจะ ดูแย่นิดนึงแต่ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเนาะเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆโตของมันเอง ตรงนี้ก็เป็นประตูทางเข้านะประตูทางเข้าเรามี หนึ่งประตูตรงนี้ สองประตูตรงนี้นะครับสำหรับให้ รถลงมาที่นาตรงนี้ได้แล้วก็ นู่นฝั่งตรงข้ามฝั่งนู้นไกลๆเนาะ เป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งก็มีสามประตูที่ทำไว้ อันนี้ก็เป็นแนวต้นยูคาที่อยู่ติดฝั่งถนนนะ ด้านหน้า ก็เป็นถนนหินคุกธรรมดาเนี่ยครับยังไม่ได้เป็นลาดยงลาดยางอะไรทั้งนั้นแหละตอนนี้ ก็แนวนี้ก็จะเป็น ต้นยางรุ่นแรกนะอันนี้ ฝั่งข้างหน้านี้ต้นจะโตหน่อยนะโตมากเลยแหละข้างหน้านี้ แต่ว่าพอไล่เรียงเข้ามาฝั่ง ใกล้กับต้น ยูคาลิปตัสฝั่งนี้ก็จะ เหมือนต้นยางนามันยัง ยังสู้รากต้นยูคาไม่ไหวนะเพราะต้นยูคานี่โอ้โห สุดยอดมากรากเขานี่เลื้อยไปได้ทุกที่นะ เพื่อ หาแหล่งน้ำ เราก็เลย ต้นยางนาต้นไหนที่ตายนี่เราก็เลยใช้เป็น ต้น สะเดานะเข้ามาปลูกไว้แทน ซึ่งผลที่เห็นก็คือ มันโตแซงต้น ยางนาไปเลยนะตอนนี้ก็สูงริบลิ่วเลย ปลูกได้ น่าจะสักหนึ่งปีได้ครับหนึ่งปีกว่าๆก็แซงเลย ก็ถ้าใครจะปลูกต้นไม้ก็ เนี่ยถ้ามันใกล้ต้นยูคาอย่างนี้ก็ จัดไปเลยนะครับต้นสะเดา ไม้เนื้อดีเหมือนกันใช้ ทำบงทำบ้านได้ครับสบายเลยทำเป็น กระท่อมน้อยปลายนาอะไรเงี้ยก็เจ๋วอยู่เหมือนกันครับได้เลยสวย ลายไม้ก็ดีอยู่ ครับ ส่วนข้างหน้านี้ ริมรั้วฝั่งนี้ก็ <coughs> อันนี้เป็นต้น ยางนาเนาะเพิ่งปลูกไปเมื่อ <coughs> ต้นปีเหมือนกัน นะครับ ก็เพิ่งไล่ปลูกไป ก็อาจจะยังไม่โตมากตรงนี้ มีต้นสัก นะครับปลูกพร้อมกันครับก็ ไล่ๆกันขึ้นแหละเดี๋ยวแต่ว่าต้นสักมันจะ สูงสูงไวครับต้นสักโตไวอยู่โตไวมาก กลับมารอบหน้าก็เดี๋ยวอาจจะ นู่นแล้วครับ เอื้อมไม่ถึงแล้วแหละ น่าจะท่วมหัวไปแล้ว ครับสำหรับตรงนี้ก็ เมื่อวานก็เพิ่งปลูกต้นหมากไปเนาะเก้าต้นสิบต้นตรงนี้ ก็ กะว่าพื้นที่ตรงนี้มันจะทิ้งไว้ให้ โล่งๆสำหรับทำกระท่อมทำ คอกวัวคอกควายหรือคอกอะไรสักอย่างนะในอนาคตก็เลย ทิ้งไว้โล่งๆอย่างนี้ไว้ก่อนเนาะข้างหน้าก็ ใส่เต็มเลยครับต้นไม้ยับยับ ก็เป็น แนวรั้วมะฮอกกานีเหมือนเดิมเนาะต้นพวกนี้ฝั่งนี้ก็น่าจะ สองร้อยสามร้อยต้นเหมือนกัน กับฝั่งอีกด้านหนึ่งที่ แจ้งรีวิวไปนะตะกี้ อันนี้ก็ หน้าคลองเนาะ <laughs> ก็ยับเลยเหมือนกันเนาะตรงนี้น้ำมาดินก็ทรุดก็ปกติแต่ว่า ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นแล้วก็หา ยงหาหญ้ามาปลูกทิ้งไว้ หญ้าฟงหญ้าแฝกว่าไปเนาะตรงนี้ หญ้ากำลังเขียวเลยครับตอนนี้ เกี่ยวให้ควายกินอร่อยเลย ก็เนี่ยครับต้นสัก รุ่นเดียวกัน ปลูก ปลูกพร้อมมะฮอกกานีเนี่ยแหละครับ ไล่ๆปลูก พร้อมๆกันไล่ๆกันไป ค่อยๆไล่ แต่ใบใหญ่มากครับอันนี้ดูครับ ใหญ่มาก นี่ก็ต้นอ้อยนะปลูกทิ้งไว้ ข้างหน้านี้ ก็ไม่มีอะไรครับก็คล้ายๆกับอีกฝั่งหนึ่งแหละเนาะก็ ฝั่งนู้นก็จะเป็นมะฮอกกานีติดรั้ว แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นยางนา ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นมะฮอกกานีติดรั้วเหมือนกันครับอีกฝั่งหนึ่งแต่ฝั่งนี้จะเป็นต้นสักเรียงเลย เรียงยาว ส่วน ฝั่งคลองฝั่งนู้นก็ พวกไม้เนื้อแข็งเหมือนกับไม้ป่า ไม้เศรษฐกิจก็จะเป็นพวก พยูงชิงชัน ประดู่อะไรพวกนี้เนาะก็ปลูกคละๆกันไป สลับ ไปเรื่อยนะครับฝั่งนู้น แล้วก็เสียบเสียบหญ้า เป็น ริมคลอง ให้มันยึดหน้าดินไว้ได้สักนิดก็ยังดี ไม่ได้ปลูกหญ้าแฝกนะตรงนี้ก็ ใช้เป็นหญ้าไปเลย ได้วัวได้ควายกินด้วย ครับ ก็ ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็สัดส่วนใหญ่ใน ในสวนตอนนี้ก็ ถ้าเป็นพื้นที่ที่เป็นถนนอย่างนี้เราจะปลูกเป็นพวก ไม้เกษียณทั้งหมดเลยเนาะ เป็น <coughs> อะไรก็เป็นมะฮอกกานี ไม้สัก ประดู่ ชิงชัน พะยูง ยางนา อะไรพวกนี้เนาะ สะเดา สะเดาก็เยอะเหมือนกันครับ สะเดาน่าจะ น่าจะ สองสามร้อยต้นได้เหมือนกันเนาะ ถ้า แต่ว่าจะปลูกไว้ในสวนรอบสระเนาะ รอบบ่อน้ำเรา เป็น ต้นกฐินนรงค์เนาะ ก็เยอะอยู่เหมือนกัน ครับที่นา ก็ได้ปลูกนะครับ พ่อ เป็นพ่อซะส่วนใหญ่เลยสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการปลูกต้นไม้นี่เป็นฝีมือพ่อทั้งหมดเลยเนาะ ในสวนของเรา เพราะว่าอย่างที่บอกครับเราก็ ทำงานต่างจังหวัดเนาะ อยู่ แค่ฝั่งนู้นนานๆจะได้กลับที สามเดือนกลับทีนึง สี่เดือนกลับทีนึงอะไรอย่างงี้เนาะ ก็ พยายามกลับให้บ่อยที่สุดแล้วครับ ปีหนึ่งถ้าเราสามารถกลับได้แล้วก็ จะกลับมาช่วยพ่อดูครับ อาจจะ ช่วยเขาได้บ้าง ก็ยังดีนะ ดีกว่า เราจะให้เขาทำให้เราหมดเลยคนเดียวมันก็ ไม่ถูกนะ เราต้อง ดูของเราเองด้วยนะ แล้วเราได้ศึกษากับพ่อไปด้วยในตัวเนาะ เพราะอนาคตเราต้องเป็นผู้ดูแลนะ เราต้องทำเองได้หมดนะ อืม อันนี้พ่อ ตั้งใจทำไว้ให้เราเลยเนาะ อันนี้ ให้เราให้หลานให้ลูกเราอะไรเงี้ยฮะ ก็ จริงๆเราก็ นะก็จะไว้ให้ลูกอะไรครับ เราก็คงไม่ได้ใช้ เพราะว่ากว่ามันจะโต พร้อมใช้งานจริงๆก็น่าจะรุ่นลูกเราแล้วแหละ พ่อเขาก็เลยอยากทำให้หลานเขาด้วยเนาะ อันนี้ เป็นความฝันของเขานะ เขาก็จัดให้เต็มที่เลยอย่างสวยงาม อันนี้ก็ยังไม่มีใครได้มา เยี่ยมชมกันสักเท่าไหร่เนาะ อันนี้ สวน ผสมของเรา ก็อนาคตอาจจะเปลี่ยนไปเป็นเริ่มทยอยปลูกพวก ไม้ผล พวก อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ พวก พืชที่มันสามารถกินได้ขายได้เป็น รายวันรายเดือนในนั้นนะ ก็เริ่มเดี๋ยวจะเริ่มไล่ปลูกแล้ว เพราะว่า ต้นไม้พวกนี้เราเริ่มโต แทบจะไม่ต้อง รดน้ำพรวนดินอะไรมาแล้วเนาะ ก็ อาจจะยากแค่ช่วง แรกๆที่เราเริ่มปลูกนะ อาจจะต้อง ไล่รดน้ำให้ดีหน่อย พวก มะฮอกกานีอย่างนี้ก็อาจจะ เริ่ม เรียกว่าต้องต้องดูแลมันสักหน่อยนะในช่วง หนึ่งปีแรกนะอาจจะต้อง ไล่รดน้ำแล้วดูแลให้มันสัก ดีดีหนึ่งอ่ะดีดีนิดหน่อยอ่ะดี ดีมาหน่อยอ่า เพราะว่าแต่ว่ามันก็ทนแรงอยู่นะมันก็ไม่ได้ตายง่ายอะไรแต่ว่า เราก็พยายามช่วยให้มัน พยุงตัวเองได้ก่อนนะเสร็จแล้วเราก็เดี๋ยวจะเริ่มปล่อยมาละอันนี้ก็ ยังไม่ครบปีน่าจะ ต้นปีหน้าก็อาจจะปล่อยแล้วนะอาจจะให้มันโตของมันเองละ ทุกทุกต้นเลยนะก็ ทั้ง พวกยางนาพวกต้นสักอะไรก็ด้วยเหมือนกัน เออเนี่ยก็เลยถึงพยายามได้ ขุดคลองทิ้งไว้นะให้น้ำมันซึมใต้ดินบ้างเผื่อรากพวกนี้มันจะ ได้วิ่งไปหาน้ำของมัน นะครับ ก็ ให้ดูบรรยากาศ อีกาเพียบเลยครับธรรมชาติมาก นี้ ต้นกล้วยต้นกล้วยนี่เราปลูกตลอดแนวครับเราปลูก เอ่อ ไม้ป่าตรงไหนต้นกล้วยผมก็ปลูกแซมเป็นพี่เลี้ยง หมดเลยทุกจุดทุก กล้วยหอมบ้างกล้วยน้ำว้าบ้างปลูกมั่วไปหมดครับ <laughs> ก็ <coughs> ให้คอยเป็นร่มเงาให้สำหรับต้นไม้เล็กๆที่กำลัง จะโตขึ้นเป็นต้นไม้ใหญ่นะก็เดี๋ยวพอ ไม้ป่ามันโตได้เต็มที่มันก็อายุของต้นกล้วยมันก็จะ เริ่ม เริ่มหมดอายุมันแล้วนะก็เดี๋ยวมันก็จะตายของมันเองนะสังเกตได้จาก แนว ต้นยางนาเมื่อ ปลูกเมื่อสามปีที่แล้วนะก็ ต้นกล้วยเริ่มหายไปหมดแล้วตอนนี้เริ่มตายยืนแก่ตายแล้วแล้วก็ไม่ได้ตัดอะไรนะให้มันตายไปนี้ ตายตายมันเองเนาะเดี๋ยวมันก็ค่อยๆล้มไปเองทีละต้นทีละต้น เสร็จแล้วก็จะเหลือแค่ ยางนาของเราแล้วอันนี้ก็อาจจะบางคนเข้ามาดูก็อาจจะบอกเอ๊ะทำไมปลูก ไว้ชิดกันเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็มีคำถามอยู่เหมือนกันแต่ว่า มันอาจจะถ้ามองในนี้มันก็อาจจะชิดเนาะแต่ว่าเราปลูกไว้แถวเดียวแล้วตอนนั้นเราไม่ได้ปลูกเป็น ซ้อนกันเป็นป่าแล้วชิดกันอย่างนั้นเนาะ <coughs> รากมันก็สามารถที่จะ เอ่อเลื้อยกินอาหารได้เต็มที่เหมือนกันเพราะว่าด้านข้างของมันก็ อีกด้านหนึ่งก็ไม่มีต้นไม้เนาะ ก็ปลูกเป็นแนวเรียง หน้ากระดานแถวตอนอะไรก็ว่าไป นะครับ นี่ก็เรื่องของการแต่งกิ่งเนาะ อันนี้ผมแต่งกิ่ง ผมแต่งกิ่ง น่าจะเริ่มต้น ยางนาน่าจะได้สักสองปีมั้งครับ ยางนาน่าจะได้สักสองปี ผมก็เริ่มแต่งรอบแรก แล้วก็มาล่าสุดเนี่ยครับ <coughs> รอบที่กลับมารอบนี้แหละ ก็ครบปีที่สาม ผมก็มาตัดแต่งให้มันอีกรอบหนึ่ง มันจะได้ยืดดูโล่ง ลมตีจะได้ไม่ล้มด้วยนะ อาจจะช่วยได้อีกสักนิดนึง พอฝั่งนู้นในสวนก็มีหลายต้นนะที่ลมมันพัดแล้วก็มันล้มนะ <coughs> พวกต้นสะเดาพวกอะไรอย่างนี้ ต้นสะเดาจะเห็นล้มเยอะหน่อย ตะกี้ก็เพิ่งช่วยยกมันขึ้นมาแล้วก็ฝังผูกไว้กับหลักที่เรามาตอกไว้นะ ก็ผูกช่วยมัน ครับ ตรงนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วเนาะ ก็เนี่ยครับบรรยากาศ เดี๋ยวพาเดิน เดินไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกต้นไม้ปลูกใหม่ ก็อาจจะประมาณนี้แหละครับ เล็กๆหน่อย แต่เดี๋ยวรอบหน้ามาก็แน่นอนฮะ ยับสูงริ้วแน่นอน ยิ่งเป็นต้นสักนี้แล้วก็โอ้โห ไวเลย โตเร็วมากครับ ยอมรับเลยโตเร็วมาก โตแข่งกันเลย สองฝั่งนี้ โตไล่ๆ แต่ว่าถ้าความสูงนี่สักสักจะ สักจะไปได้ไวกว่านะ ความสูงนะ อย่างนะครับ ต้นไม้ข้างหลังนะ ตรงนั้นก็เป็นแถวต้นสักทั้งหมดเลยนะ ที่ปลูกไป ลำต้นใหญ่มากด้วยครับ เร็วเลย ก็ไม่มีอะไรข้างหน้านั้นก็สุดทางแล้วครับ เป็นรั้วเดิมเนาะ ไม้ไผ่ข้างหน้านู้น รั้วเก่าเดิมที่ปลูกดักวัวควายไว้ ตอนนี้ก็เริ่มผุเริ่มอะไรของมันแล้ว บรรยากาศข้างหน้าบรรยากาศเก่าเดิม ของเดิมของเรานี่ เมื่อก่อนนี่ทำนาอย่างเดียวเลยนะฮะ เก้าไร่นี่ทำนาเก้าไร่เลย แต่ตอนนี้ <laughs> เหลือนาแค่นี้แหละครับ เนี่ยครับ เหลือนาแค่หน่อยเดียว น่าจะสักห้าไร่ สี่ไร่ ห้าไร่ น่าจะ น่าจะได้อยู่ครับ น่าจะถึงอยู่ เมื่อก่อนก็จะเป็น ที่นาแบบโล่งๆ เหมือนกับฝั่งด้านข้างนี่เลยเนาะ เขียว มีต้นไม้สี่ห้าต้น นี่เก้าไร่ ต้นนี้ก็น่าจะ น่าจะเกือบ น่าจะพันต้นได้แล้วครับตอนนี้ ใน ในแปลงนาของเรา เมื่อก่อน กลายเป็น สวนป่า สวนผสมไปแล้ว เป็น สวนไม้เกษียณไปแล้วเนาะตอนนี้ ก็ ประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่ เข้ามาร่วมชม อาจจะถ่าย เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาหน่อยนะ ก็กลับไปกลับมาก็สวนเราก็ วิวก็ประมาณนี้แหละครับ มันไม่ได้ มีอะไร เยอะขนาดนั้น ก็เดี๋ยวรอบหน้ามาเดี๋ยวจะรีวิวในส่วนที่เป็น บ่อน้ำนะ ว่ารอบๆบ่อนี้เราปลูกอะไรไปบ้างนะ ก็ มีไม้ผลเยอะอยู่เหมือนกัน หลายต้นอยู่เหมือนกัน แล้วก็แซมด้วยไม้ป่าไว้นะ เราทำเป็นสวนปลูกพริกปลูกกระเทียมอะไรเงี้ย ของเราก็ทำเป็นแปลงไว้ สี่ห้าแปลงนะ ปลูกไว้กินเอง ไป
สุดท้ายก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามา รับชมบ้านสวนสอนมุกของเรานะครับ ขอบคุณมากครับ